เพื่อนท่านนี้นะคะ เธอเพิ่งมารู้จักครู เธอได้ฟังคลิปแรกก็คือคลิปวิธีเป็นผู้ให้ที่ไม่เจ็บปวด EP 136 เธอเพิ่งจะมารู้จักครูใน EP นี้ แล้วเธอบอกว่าเธอไม่เข้าใจคำว่าห้องมืด ครูพูดถึงบ่อยๆใช่ไหมพวกเราคำว่าห้องมืด <laughs> หลายๆท่านอาจจะเพิ่งมาเจอครูใน EP ต่างๆ แล้วก็ได้ยินคำว่าห้องมืด ห้องมืด อยู่ในที่มืด อยู่ในห้องมืด ครูพูดแบบนี้อยู่บ่อยๆใช่ไหมคะ ในบางท่านที่ไม่ได้เรียนตั้งแต่แรกๆ ก็อาจจะไม่เข้าใจ โอเค เดี๋ยวครูมาอธิบายตรงนี้ให้ เริ่มจากตัวครูก่อน ตัวครูเนี่ยครูจะสอนกฎแรงดึงดูดควบคู่กับโลกแห่งจิตวิญญาณ แล้วครูสอนโลกมายาด้วย สังเกตว่าหลายๆอย่างครูจะสอนควบคู่กันไปแบบนี้ ครบทั้ง3ก็คือโลกแห่งจิตวิญญาณ โลกมายา แล้วก็กฎแรงดึงดูด เพื่อให้พวกเราเห็นอะไรกว้างๆ แล้วก็ลึกๆ ปลดล็อกในจิตได้ ในบางไลฟ์ในบาง EP จะมีเวิร์กช็อป ครูปรารถนาเป็นอย่างยิ่งให้พวกเราก้าวผ่านความท้าทายไปได้ ก็เลยให้เวิร์กช็อปไป ซึ่งเป็นเวิร์กช็อปที่สามารถทำได้เอง โดยที่ไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูก ถ้าครูให้ไปนั่นแสดงว่าคุณปลอดภัยในเวิร์กช็อปนั้น แม้ว่าจะผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ไม่ต้องกลัว เพราะสิ่งนี้จะปลอดภัย การที่มีเวิร์กช็อปบางเวิร์กช็อปเราจำเป็นจะต้องอยู่ในห้องมืด เพื่อนถามมาว่าห้องมืดคืออะไร ห้องมืดก็คือพื้นที่ส่วนตัวของเรา พื้นที่ที่เราสามารถอยู่ตัวคนเดียวได้ พื้นที่ที่เราสามารถเดินไปแล้วปิดไฟเพื่อให้ห้องนั้นมืดสนิทได้ แน่นอนถ้าเราอยู่ในร้านอาหาร เราไม่สามารถที่จะเดินไปปิดไฟร้านอาหารได้ถูกไหมคะ ห้องมืดก็เลยเป็นห้องส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัวของเราอย่างเช่น ห้องนอนเป็นต้น เพื่อให้เราทำเวิร์กช็อปนั้นได้ เวิร์กช็อปทางด้านจิตวิญญาณ เราจำเป็นจะต้องอยู่ในห้องมืด อยู่ในที่มืด เพื่อนำพาจิตของเราให้ติดต่อกับโลกแห่งจิตวิญญาณได้ ต่อมไพเนียล ตำแหน่งอยู่บริเวณกึ่งกลางของศีรษะเรา อยู่ตรงกับตาที่ 3 ของเรา มีหน้าที่หลากหลาย หนึ่งในนั้นก็คือสื่อสารกับโลกแห่งจิตวิญญาณ ต่อมไพเนียลมีความไวต่อแสง นั่นแสดงว่าไม่สามารถทำงานได้ภายใต้พื้นที่ที่มีแสงเยอะๆ ต่อมไพเนียลทำงานได้ดีในพื้นที่มืด เพราะฉะนั้นบางเวิร์กช็อปเราจำเป็นจะต้องติดต่อกับโลกแห่งจิตวิญญาณ จะต้องอยู่ในห้องมืด เพื่อทำภารกิจทำเวิร์กช็อปนี้ให้ได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ครูก็เลยพูดคำว่าห้องมืดที่มืดอยู่บ่อยๆ ในหลากหลาย EP ที่มีเวิร์กช็อปติดต่อกับโลกแห่งจิตวิญญาณ อย่างเช่นเวิร์กช็อปขอขมาต่างมิติ EP 125 พวกเราไปอ่านคอมเมนต์ได้ มีเพื่อนๆหลายท่านนำพาตัวเองไปขอขมาต่างมิติได้สำเร็จปลดล็อกในใจ คลายปมในใจได้ เพราะเขาอยู่ในห้องมืด ต่อมไพเนียลมีหน้าที่สื่อสารกับโลกแห่งจิตวิญญาณ เลยจะต้องอยู่ในห้องมืด เข้าใจครูหรือยังคะ ตอบอีกครั้งหนึ่งคำถามว่าห้องมืดคืออะไร ห้องมืดก็คือพื้นที่ส่วนตัวของคุณ สามารถเดินไปปิดไฟได้ เป็นที่ไหนก็ได้ภายในบ้าน บางท่านห้องนอนไม่สะดวก มีแฟนแฟนอยู่ในห้องนอนก็ไม่เป็นไร ห้องรับแขกหรือที่ไหนล่ะที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของคุณที่คุณสามารถทำให้ตรงนั้นกลายเป็นห้องมืด สามารถเดินไปปิดไฟได้ก็ตรงนั้นแหละค่ะ ที่มืดห้องมืดกับโลกแห่งจิตวิญญาณเป็นของคู่กัน เพราะเราสามารถสื่อสารติดต่อกับโลกแห่งจิตวิญญาณได้ดีถ้าเราอยู่ในที่มืด เข้าใจครูหรือยังคะ